สวัสดีค่ะ เจ้โหดการเกษตรนะคะ วันนี้จะมา เล่าเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกของปั๊มอนาคอนด้าให้ลูกค้าฟังนะคะ มีหลายๆท่านนะคะ ลูกค้าหลายๆคนที่ชอบถามว่ามีประกันหรือเปล่า บอกตรงๆนะคะว่ามันเป็นปั๊มจีนทั่วไปนี่แหละค่ะ สั่งมาจากจีน ประเทศไทยไม่ผลิตแบบนี้นะคะ ลองหาดูว่าใคร หาเจอที่ไหนมีที่ไหนขายก็ลองไปถามเขาดูว่าเขามีประกันไหม แต่ของเจ๊สั่งมาเองจากจีน บอกเลยว่าไม่มีประกันนะคะ ซื้อมาขายไปจบไหม นี่นะคะ อย่าง ขายออกเรื่อยๆเนี่ยวันนี้ก็จะได้2ชุดแล้วค่ะ นี่จะได้2ชุดแล้ว ไปส่งหมายเลขบัญชีให้ลูกค้า พี่เจี๊ยบนี่รู้สึกว่ามาซื้อรอบที่2อย่างที่พี่เทิร์นนครพนมก็1ธันวาสั่งไป1ชุดวันที่14มาสั่งซ้ำอีก4ชุดทั้งหมด5ชุด ตัวจี๊ดอีกคนนึงพี่เพชรบุรี ชื่อพี่ดำอยู่ที่เพชรบุรี เจ้านั้นก็เอาปั๊มไปทดสอบให้ ลูกค้าเพื่อนบ้านกัน ซื้อ8นิ้วไป1ชุด ไปติดตั้งให้สวนข้างๆแล้วสูบน้ำได้เร็วแรงทะลุนาลกๆจริงๆ เขายึดปั๊มแกเอาเงินให้แกบอกว่ามึงไปซื้อใหม่ แกก็เลยต้องมาสั่งใหม่เจ๊ หลังจากนั้นก็มีคนฝากสั่ง พี่ดำที่เพชรบุรีนี่ก็อีก สั่งคนเจ้านั้นก็สั่งไป5ชุดแข่งกันกับพี่เทิร์นเลย แล้วก็มีทนายไพโรจน์ที่บุรีรัมย์ ทำ บ่อปลา20 ไร่ บอกว่าจะใช้ประมาณเกือบ10ชุด ตอนนี้สั่งไป5ชุดแล้ว รอบแรก3รอบหลังมา2 5ชุดเอาเพาทั้งหมดไป8เส้น ไม่ใช่น้อยนะคะ ลูกค้าบางเจ้าถามว่าได้ขายหรือเปล่า ออกวันละชุด3ชุด5ชุด เยอะที่สุดเคยจัดถึง15ชุดนะคะ วันเดียวนะ ค่าส่งไป10,000 กว่าแฟดยิ้มอ่ะแต่ตอนนี้เจ๊เปิดนิ่มเอ็กเพรสเองนะคะ หัว ปั๊มจะไม่แตก เขาดูแลดีนิ่ม สมชื่อค่ะ ค่าขนส่งก็จะถูกกว่า การดูแลรักษาสินค้าเราก็จะดีกว่าขนส่งสีเหลืองสีส้มนะคะ ของเราสายสีฟ้านะคะ ไม่ใช่สายเหลือง แล้วก็ตัวปั๊มเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นเพลา19 มิล เพลาเล็กนะคะ รุ่นเก่าเจ๊จะขาย ตอนนี้เหลือแค่หน้า4กับหน้า8นะคะ ส่วนรุ่นใหม่เจ๊นำเข้ามาเองนะคะ จะเป็นหน้า8เน้นหน้า8กับหน้า6หน้า4อนาคตกลางปีปลายปีน่าจะมา เดี๋ยวเจ๊จะลอง สั่งมาดูว่า มันจะได้เหมือนกับ6นิ้ว8นิ้วไหม เพราะว่ามันเป็นโรงงานที่เจ๊สั่งเอง เจ๊ก็บอกตรงๆว่า คุยกับจีนไม่รู้เรื่อง <laughs> บางทีก็คุยกับนางไม่รู้เรื่อง กูจะเอาแบบนี้มึงเอาแบบนี้มาให้อะไรเงี้ยเนาะประมาณเนี้ยกลัวแบบว่าได้ของไม่ดีด้วยอย่างที่ว่าแหละประเทศไทยเป็นป่าขยะมันชอบส่งของเสียมาให้แต่โชคดีที่ว่ามีอาเฮียช่วยดูของให้ของมาทุกล็อตตอนนี้เจ๊ก็คือว่าโอเค 100% และมันดีกว่าเดิมว่ารุ่นเก่าที่เจ๊ขายเนี่ย เพา19แต่เจ๊ได้มาเพา21มิล ซึ่งมันจะดีกว่าถัวเฉลี่ยนะคะ ถัวเฉลี่ยนะลูกค้าลองเอาหน้า8เพา6เมตร 14,500 หารด้วย6เมตรเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 2,400 แต่ถ้าเอา 18,800 เจ๊อะเพา10เมตรนะ หาร10ก็ตก 1,880 2,400 กับ 1,800 คิดดูตอนนี้นะขายดีสุดคือหน้า8เพา10เมตรนะคะถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อไลน์ร้านเจ้โหด เปิดเสียงโทรศัพท์นะคือ8โมงเช้าถึง4โมงเย็นเท่านั้นอย่าว่าเจ๊หยิ่งแต่คือเจ๊เนี่ยคือทั้งไปทำคลิปวิดีโอขายหน้าร้านขายออนไลน์ถ้าไม่รับสายเนี่ยก็คือลูกน้องหน้าร้านจะรับ ทีมช่างจะเป็นมีแต่ผู้ชายหมดมีเจ๊คนเดียวที่เป็นผู้หญิงในร้านสวยคนเดียวไม่มีใครมาสวยแข่งนะคะ <laughs> ลูกชายมองนะ <laughs> ตอนนี้ ก็คือจะบอกลูกค้าว่าถ้าโทรมานอกเวลางานเจ๊ปิดเสียงโทรศัพท์นะคะนี่คือโทรศัพท์เจ้โหดนะคะถ้าโทรมาเนี่ยตอนนี้เปิดเสียงยัง เปิดเสียงแล้วนะคะเปิดเสียงเจ๊จะเปิดเสียงตอน8โมงถึง4โมงเย็น นอกเวลางานทำการเจ๊จะไม่รับสายไม่ตอบไลน์ถ้าว่างก็จะดูถ้าช่วงร้อนเงินว่างั้นเถอะถ้าช่วงร้อนเงินเจ๊จะรีบมาดู ช่วงนี้จะจ่ายค่าเทอมลูกด้วย ว่าจะเอาลูกไปเรียนโรงเรียนวัดใช่ไหมลูกไปไหมอย่าสายหัวไปไหมไป ไป แล้วคราวนี้เจ๊ก็ นี่แหละฝีมือคนถ่ายโดรนให้เราลูกเจ๊คนโตอยู่ป.5 นะคะเป็นคนถ่ายโดรนให้ คราวนี้จะบอกว่าเรื่อง ปั๊มอนาคอนด้า ลูกค้าจะถามว่าทำไม หัวปั๊มตัวอย่างหน้า8แล้วกันเนาะเพราะว่าหน้า8ขายดีสุด หน้า8ขายดีสุดแล้วก็ลองลงมาหน้า4ลองลงมาก็คือหน้า6แต่ตอนนี้มันมีหน้า5หลุดมาต้องใช้สายส่งน้ำหน้า5หลุดมาแค่7ตัวนะคะ จะพูดถึงเรื่องใบพัดกับปั๊ม ลูกค้าได้ปั๊มหน้า8ไป ลูกค้าจะบอกว่าทำไมวัดทางรูน้ำออกอ่ะได้แค่7นิ้วครึ่ง เขาลดเพื่อให้ต่อสายส่งน้ำอ่ะเข้าได้เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าลูกค้าไปแกะหัวแล้วใบพัดนะ8นิ้วเต็มๆค่ะ8นิ้วใบพัดเขาจะใหญ่8นิ้วเลย แต่ถ้าลูกค้าไปวัดตรงทางสายน้ำออกอ่ะมันจะได้แค่7นิ้วครึ่ง อย่างหน้า6ก็จะได้ 5.7.8 ประมาณเนี้ยเขาลดเพื่อให้ใส่สายส่งน้ำได้ เพราะว่าบริษัทโรงงานปั๊มโรงงานสายส่งน้ำโรงงานเข็มขัดโรงงานเครื่องยนต์โรงงานอะไรเงี้ยมาแต่คนละที่เลยมันไม่ได้มาที่เดียวกัน อย่างเจ๊ขายปั๊มเจ๊สั่งจีนสายส่งน้ำก็ของทากาล่าเข็มขัดนี่ถ้าไม่ทากาล่าก็ของพัมกิ้ง ของตาฟักทองสายส่งน้ำ PE ก็ของอีกบริษัทหนึ่ง เครื่องยนต์ ก็แล้วแต่เราจะเอาของโทสกะของทากาล่า ทากาล่าตัวเล็ก ของพายุของตัวยี่ห้อไหนต่างๆมากมายหลากหลายบริษัทนะคะแล้วแต่เครื่องดีเซลนี่จะเป็นของ บริษัทไต้ฝุ่นของบริษัทไอทาซากิ หลายบริษัทค่ะแล้วก็ แท่นตั้ง อีกโรงงานหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะโลม้วนสายก็อีกโรงงานหนึ่ง กว่าจะ ซื้อเครื่องหรือว่าจัดเครื่องให้ลูกค้าชุดหนึ่งนะ ไม่ต่ำกว่า 4-5 บริษัทที่รวมกันนั่นมันไม่ใช่ว่าปั๊มมาเซตเดียวกันเลยนะคะ มันไม่ใช่ขนมจีนเข้าไปมี เส้น น้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำยาหวานรวมอยู่ในร้านเดียวกันกว่าเราจะหาของมา ให้ลูกค้าได้ยากเย็นอยู่เหมือนกัน ส่วนใบพัดเนี่ยถ้าลูกค้าดึงออกมาปั๊มหน้า8เนี่ยมันก็จะได้8นิ้วพอดีนะคะ ส่วนตัวที่ขายดีที่สุดคือจะเป็นหน้า8วิธีการดูแลรักษาเจ๊จะให้คู่มือใบกระดาษไปกับปั๊มนะคะก็กรุณาอ่านแล้วทำตามที่แนะนำด้วยวิธีการอัดจระบี มีคลิปใน YouTube และเจ๊ก็จะส่งลิงก์ให้ลูกค้าในทางไลน์ ลูกค้าดูก็ กรุณาทำตามที่แนะนำด้วยเพราะว่าตอนนี้ยอดขายจะ500ชุดเนี่ย มีคนเผาขาดประมาณ10คน2ใน100นะคะ2ใน100 500ชุดมีคนเผาขาด10คน ร้อยละ2คนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย200ชุดเนี่ยมีคนเผาขาดอยู่คนหนึ่ง2คนแต่ด้วยความที่ซื้อไปมากไงก็เริ่มขาดกันแล้วไง แต่200ชุดเนี่ยมีคนขาดอยู่ ไม่ถึง ประมาณคนหนึ่งอะ ตีว่าร้อยละครึ่งคน ไม่ถึงคน100มี200ตัวเนี่ยมีคนหนึ่ง คิดดูแล้วกันว่าเพลามันก็เหนียวแข็งแรงของมันอยู่แต่การใช้งานของลูกค้าเนี่ยดูแลมันหน่อยถนอมมันหน่อยเวลาเพลาเนี่ยเวลาไปใช้งานมันขดง่ายก็จริงนะคะเวลาเราม้วนเนี่ยไปคนเดียวเนี่ยเราม้วนเนี่ยง่ายยกใส่บ่า ไปแต่เวลาใช้งานจริงเนี่ยพยายามยืดให้มันตรงอย่างเงี้ยค่ะเวลาลงน้ำลงน้ำก็อย่างนี้ยืดให้มันตรงอย่าไปบิดอย่าไปงอมันอย่างนี้นะคะเลี้ยวอันนี้ตั้งเครื่องไว้ตรงนี้เว้ย ลงคลองเอางออย่างเงี้ยเนี่ยจุดตรงเนี้ยมันจะขาดง่ายนะคะจุดตรงเนี้ยมันจะขาดง่ายพยายามยืดให้มันตรง เครื่องเราอยู่ตรงนี้เราก็เอียงแล้วก็เอาสายลงน้ำแบบนี้ให้มันได้ ตรงแบบนี้นะคะอย่าไปบิดมันงอเพลาสายอ่อนเนี่ยคือเจ๊หามาขายเพื่อ1ออนไลน์ส่งได้เพลาข้อแข็งส่งไม่ได้ไงเขากำหนดแค่2เมตรแต่พอเราขดเป็นวงกลมปุ๊บเนี่ย ขดเป็นวงกลมปุ๊บเนี่ยมันจะได้ประมาณ เมตรหนึ่งเมตร20กว้างคูณยาวเมตร20นะคะเมตร20ไม่เกิน2เมตรไง แล้วเวลาเราใส่บ่าไปไล่มันแบกง่ายสะพายใส่บ่าได้ง่ายไม่ต้องไปยกถ้าเป็นท่อหน้าก็พกเมียไปด้วยยกกัน2คน3คนพูดอย่างนี้บางคนบอกว่าโอ้ยไม่ต้องแค่เมียหรอกลูกน้องผม3คนยังยกกันไม่ไหวเลยท่อหน้าแต่อันนี้มันง่ายเจ๊หามาขายคือมันสะดวกสบายเพลามันขดม้วนเก็บยกง่าย เข้าใจบ่ แต่พอเวลา ใช้งานพยายามยืดให้มันตรง แล้วคราวนี้ความสุดยอดของมันคือ พอไปสูบจริงๆมันเบาเครื่องเจ๊เคยสูบอย่างที่บอกเติมน้ำมันไป5ลิตรเครื่อง11แรงนะเครื่องลูกสูบนอนเครื่องโกลเด้นโบอ่ะตระกูลคูโบต้าโกลเด้นโบเติมน้ำมันไป5ลิตรสูบไปได้สูบน้ำย้ายสระ ได้6ชั่วโมงครึ่ง บ่าย3จนถึง3ทุ่มจะ4ทุ่มอยู่แล้วก็เลยต้องไปปิดจะนอน จะนอนก็เลยไปปิดเครื่องไว้ ที่ไร่นะคะก็ตามนั้น1เร็วแรงทะลุนาลกลก2ได้น้ำปริมาณที่มากลูกค้าเคยบอกว่า เอาไปสูบ พญานาคข้างๆสูบได้ช้ากว่าปริมาณน้ำอ่ะเหมือนกับว่านาคนนี้ได้10ไร่คนนี้12ไร่แต่พอเอาอนาคอนด้าไปสูบอ่ะ12ไร่เนี่ยน้ำเต็มก่อนยกเครื่องกลับบ้านก่อน พีคสุดมีลูกค้าคนนึงบอกว่าเจ๊ครับผมสั่งปั๊มไปวันจันทร์วันอังคารโทรมาบอกว่าส่งของให้ผมยังอ้าวพี่สั่งวันจันทร์เจ๊ก็ส่งของให้วันจันทร์เลยค่ะเจ๊ไม่ดองของไม่ ส่งข้าม ไม่เอาของข้ามวันเจ๊ไม่มีเกลือเจ๊ไม่ดองของนะคะแต่นี้พี่สั่งวันจันทร์เจ๊ก็ส่งให้เมื่อวานแล้วส่งวันจันทร์ของก็น่าจะไปถึงพี่น่าจะภาคอีสานก็เป็นวันพุธน่าจะถึงพี่พรุ่งนี้ลูกค้าบอกโอเคครับถ้าพรุ่งนี้เพราะว่า คนข้างนามันมาถามผมว่ามึงไปสั่งเครื่องอะไรแล้วผมว่าสั่งเครื่องร้านเจ้โหดโอ้ยมันจะมาทันบอเมื่อเขาพูดแบบดูถูกผมอะเจ๊ว่าเครื่องจะมาทันบอกว่ามันจะมาน้ำจะไม่หมดก่อนหรือกูจะสูบน้ำหนีมึงหมดนะน้ำระวังน้ำจะไม่พอนะเขาพูดอย่างเงี้ยเจ๊ผมกลัวมันจะไม่ทันทันพรุ่งนี้ไปทันพี่สูบคืนเดียวรู้เรื่องว่าเงี้ยสรุปแกไปสูบคืนเดียวรู้เรื่องจริงๆคนข้างนาเดินมาถามแกว่าเฮ้ยมึงไปเอาปั๊มอะไรมึงวะ ไปเอาปั๊มอะไรมึงมาวะปั๊มอะไรเขามาถามทำไมสูบน้ำได้เต็มนาเร็วกว่า อีพี่คนนั้นน่ะสูบประมาณจันทร์อังคารพุธอ่ะน้ำยังไม่เต็มนาพี่คนนี้สูบน้ำครึ่ง คืนเดียวเต็มนาก็คิดดูว่าปริมาณน้ำจะได้ขนาดไหนแถวลพบุรีที่ตั้งท่อพญานาคอ่ะ 7-8 ตัวเรียงกันอ่ะแย่งน้ำกันบุบบับบุบบับอนาคอนด้าไปลงปุ๊บน้ำเต็มนาหิ้วกลับบ้าน มองเหวอเลยปั๊มอย่างมึงวะปั๊มอย่างมึงวะก็คงจะงงแล้ววะมาจากไหนประเทศไหนปั๊มอย่างมึงวะ ส่วนประเทศนอกนะคะประเทศอินเดียอินโดนีเซียอย่าสั่งเจ๊ไม่มีขนส่งทักกูมาจังยิ่งเว้าภาษาอังกฤษบ่เก่งอยู่ ถ้าว่าเว้าลาวนี่ใครอยู่ ทักมาจัง ส่งได้บ่ส่งได้บ่ถ้าพูดลาวอย่างนี้ตอบได้ชัดเจน <laughs> อินโด อะไรมาเลอย่างเงี้ยจะให้ไปส่งไม่ข้ามฟากนะคะเดี๋ยวเขาจับไปเป็นอีตัวนะคะมาเลนะโอเคนะคะ <laughs> ส่วนเรื่องเพลานะคะว่ามันจะดีไม่ดียังไงเนี่ยเจ๊จะอธิบายให้ฟังว่าลูกค้าตั้งแต่คนที่1ถึงคนที่74เนี่ยเพลาไม่เป็นไรเพลาไม่ขาดแต่คนที่75เนี่ยเอาไปเนี่ยเพลาขาดครึ่งเจ๊เลยถามว่าพี่ใช้การยังไงใช้งานยังไงถึงได้เพลาขาดครึ่งเป็นคนแรกเลยอะไรเงี้ยแต่คือเป็นหมายเลขที่75นะคนที่75ที่ซื้อไปที่เพลาขาดเป็นคนแรกว่างั้นเจ๊ก็เลยบอกว่าพี่เอาไปใช้เกี่ยวกับอะไรผมเป็นบ่อดินครับรถ10ล้อรถแมคโครผมสูบต่อเนื่อง26วัน ไม่ได้พักเครื่องเลย สมควร เราก็เลยบอกว่าอ๋อได้ค่ะพี่ก็มีการ มีเทคนิคคือพี่ต้องเชื่อมสายต่อสายนะเจ๊ก็ส่งรูปส่งวิดีโอตัวอย่างไปให้พี่เขาดูแต่นี้ก็คือซ่อมได้แต่พี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเจ๊ซื้อมาใหม่ไปเลยเพราะว่าไม่ใช่แต่พอเจ๊มาขายเนี่ยไม่ใช่แต่ เกษตรกรแต่เจ๊เจอลูกค้า หลายรูปแบบบางคนนี่ เป็นหน่วยงานรัฐ ชลประทาน บ่อปลา ยิ่ง แก๊งรถ10ล้อเนี่ยสูบน้ำออกอย่างเงี้ย รับเหมา ต้องใช้เวลาที่รวดเร็วก็ต้องสูบน้ำออกอย่างเงี้ยโอเคนะคะ ตอนนี้เจ๊ทำสถิติคือว่าตั้งแต่คนที่1ถึงใครซื้อเจ๊ก็จะเมมไว้ในตาราง Excel ว่าคนที่1คือใคร2คือใคร3คือใครแต่ตอนโพสเจ๊จะไม่โพสเบอร์โทรลูกค้ากลัวตรงที่ว่าลูกค้าคนนี้ ส่วนตัวไงเขาก็อยากเป็นความส่วนตัวคือว่ากูทำนาอยู่เว้ย โทรมา อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่พร้อมที่จะตอบไม่พร้อมที่จะคุยอย่างเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าบางคน เจ๊จะขออนุญาตอย่างพี่เทิร์นเงี้ยบอกว่า ถ้าเผื่อลูกค้าเขาอยากคุยว่าพี่เคยใช้จริงไหม ผลลัพธ์เป็นยังไงดีไหมพี่เพชรที่ซื้อไปหลายๆชุดทนายไพโรจน์เงี้ยเจ๊ก็จะขออนุญาตแกว่าขอเบอร์โทรไว้แล้วกัน เจ๊จะถ้าเผื่อลูกค้าจะโทรไปหาพี่เนี่ยได้ไหม อีกคนนึงพี่ประสิทธิ์สายโหดหน้า Facebook ก็เป็นเพื่อนกันนะคะพี่ประสิทธิ์สายโหดเนี่ยคือแกมารับอยู่ที่พิจิตรแกมารับที่หน้าร้าน8นิ้วไป1ชุด รอบที่2แกก็สั่งไป2ชุดแล้วก็พ่วงไอ้รถไถเดินตาม เอ้ยไม่ใช่รถไถนั่งขับพ่วงบุเล่2ตัวพร้อมกันนั่นแหละพี่ประสิทธิ์สายโหดอย่างเงี้ยก็มีเบอร์โทรแกอยู่ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าการใช้งานดีไม่ดียังไงเจ๊ก็จะให้โทรไปหาลูกค้านะคะส่วนมากที่เจ๊ไปโพสต์ว่าขายชุดนี้ชุดนี้เจ๊จะตัดเบอร์โทรลูกค้าออกนะคะเพื่อเป็นความส่วนตัวป้องกันให้ลูกค้านะคะโอเคบอกเจ๊ก็มาพูดสู่กันฟังออกสื่อให้เห็นหน้าว่าอีป้าคนนี้ชื่อเจ๊โหดนะคะอย่าไปผิดร้านนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงขายสปริงเกอร์นะคะส่วนมากวิดีโอที่เห็นจะอัปเดตเนี่ยก็จะเป็นสปริงเกอร์ วิดีโอปั๊มอนาคอนด้าเนี่ยจะน่าจะมาอีกทีน่าจะสิ้นเดือนมกราไม่แน่ก็ต้นกุมภา เดี๋ยวจะคิดคอนเทนต์ทำคลิปใหม่ให้ลูกค้า ได้ดูได้ติดตามแล้วก็ดูว่าอีป้าจะทำอะไรนะคะให้อึ้งกันตามๆกันว่าประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยหรอ มีผู้หญิงขายปั๊มขายเครื่องมือเกษตรแล้วคิดต่างจากเดิมเกษตรยุคใหม่มันต้องไปได้ขนาดนี้ใช่ไหมอย่าให้แพ้พี่จีนนะคะเจ๊เห็นอะไรมาดีๆเนี่ยเจ๊ก็ส่วนมากก็จะเอามาทำลองทำ คิดต่างและทำให้มันบวกอัพขึ้นขึ้นดีขึ้นขึ้นไปตอนนี้ อนาคตเนี่ยคือ ยังไม่พูดดีกว่าเนาะมันจะมีปั๊มอนาคอนด้าแบบ <coughs> อีกเดี๋ยวก็มาและมันจะมีปั๊มอนาคอนด้าแบบ น่ารักมากมา ซึ่งลูกน้องเจ๊นะเขาบอกว่าเจ๊จะเอาอะไรมาเจ๊ก็ไม่ยอมบอกใคร ผัวที่บ้านก็ไม่ยอมบอกนะคะว่าเจ๊สั่งอะไรมา <laughs> เดี๋ยวโดนด่า เจ๊ก็คือสั่ง มาแบบน่ารักมากสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆหิ้วไป นา ผู้ใดบ่มีลูกมีผัวเฮ็ดนาคนเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะไม่ต้องง้อแฟนเดี๋ยว อนาคตมาแน่ไม่เกินกลางปีนี้ของรุ่นใหม่นะคะ จะมาและรุ่นแบบ ก็จะมา ก็บอกคร่าวๆอย่างนี้คอยติดตามรับชมรับฟังกด ไลค์กดคลิปกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะยอดไลค์ยอดแชร์มันจะได้ขึ้นยอด Subscribe ยอดผู้ติดตามมันจะได้ขึ้น เวลาดูวิดีโอก็อย่ากดเลื่อนให้วิดีโอมันจบ ทนเบิ่งเอาเจ๊ถึงจะได้เงิน3บาท5บาทจาก YouTube ช่วยค่าเทอมลูกเจ๊ด้วยกว่าจะหาเงิน <laughs> ค่าเทอมได้แล้วก็ปั๊มอนาคอนด้าที่ขายดีสุดคือหน้า8ตอนนี้ยอดคนสั่งซื้อนะคะแต่เจ๊จะรวมหมดนะคนที่1สั่งสมมุตินะสั่งหน้า8คนที่2สั่งหน้า8คนที่3สั่งหน้า6หน้าอะไรก็เรียงมาเรื่อยๆตอนนี้เกือบ470ชุดแล้วเกือบจะ500ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวถ้า ล็อตใหม่เนี่ยจะมามกราคม เดี๋ยวเจ๊จะจัดโปรโมชั่นรอติดตามนะคะล็อตใหม่ รอบเนี้ยที่เจ๊สั่งเองเนี่ยรอบที่3แล้วนะ จะเข้ามา เดี๋ยวเจ๊จะมาบอกว่าเจ๊จะจัดโปรโมชั่นอะไรถ้าใครซื้อล็อตใหม่หน้า8เนี่ยจะมีโปรโมชั่นอะไรและถ้าลูกค้าซื้อของไปซื้อปั๊มเจ๊ไป ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกรุณาถ่ายแค่3หรือ4หรือ5นาทีพอส่งมาทางไลน์เท่านั้นเจ๊ถึงจะดึงวิดีโอ save วิดีโอได้ไลน์อ่ะเขาจะตัดแค่5นาทีสมมติว่าพี่ถ่าย วิดีโอมา6นาทีอย่างเงี้ยไลน์มันจะตัดแค่5อีก1นาทีหายไปเลยแบบพี่คนหนึ่งที่ส่งวิดีโอมาพอไปเห็นน้ำออกปุ๊บน้ำพุ่งออกปุ๊บวิดีโอตัด5นาทีเจ๊เลยไม่ได้คลิปที่น้ำออกอ่ะน้ำแรงไม่แรงเลยไม่เห็นไหมพี่คนที่พูด การติดตั้งอะไรยาวๆอ่ะแต่เราไม่เห็นทางน้ำออกออกปุ๊บ ปั้นตดวะออกปุ๊บแล้วก็หยุดกึกอย่างเงี้ย <laughs> น่ะหรือว่าถ้าลูกค้าจะส่งสมมติว่ามันยาว15นาทีอย่างเงี้ย พี่ต้องส่งช่วงแรก5นาทีช่วงกลาง5นาทีช่วงหลัง5นาทีนะคะเป็น3วิดีโอเจ๊ถึงจะดึงวิดีโอได้ถ้าใคร ตอนประกอบ ตอนสตาร์ทเครื่องน้ำออก น้ำออกแรงไม่แรงถ้าใครถ่ายวิดีโอมาให้เจ๊ครบเจ๊ก็ส่งของขวัญให้ อย่างเช่นพี่ อะไรนะที่อยู่โคราชอ่ะ ลูกค้าเจ๊ก็เยอะก็จำไม่ได้บท แกชื่ออะไรที่อยู่โคราชที่แกเปิดได้หม้อสุกี้ไปอันนั้นก็คือของขวัญจากร้านเจ้โหดขอบคุณลูกค้าที่อัดคลิปวิดีโอมาจะได้รู้ว่าการใช้จริงเป็นยังไงแต่แกทำคลิปดีนะถือว่ายอดเยี่ยมเลยเป็นคนแรกที่ ถ่ายตั้งแต่ การดึงการติดตั้งเครื่อง การสตาร์ทเครื่อง การดึงสายส่งน้ำกับคุณเมีย เมียแกก็น่ารักเนาะมาช่วยกันทำ ช่วยกันทำมาหากิน ลูกก็ถ่ายวิดีโอใช้ให้คุ้มนะคะ มีลูก แล้วก็ พอแกดึงสายไปปุ๊บ โยนอนาคอนด้าเหมือนที่เจ๊โยน มันต้องสะใจอย่างนี้ ให้คนได้เห็น แล้วคนอื่นที่ติดตามรับชมรับฟังเขาก็ได้ดูมันง่ายจริง ไม่ใช่แต่ร้านค้าทำลูกค้าก็ทำได้ เขาก็มองออกว่า เฮ้ย ลูกค้าก็ทำได้เว้ย อะไรประมาณเนี้ยเขาก็เดี๋ยวลองไปทำบ้าง วันนี้ก็ได้3ชุดแล้วนะคะ ส่งหมายเลขบัญชีไปลูกค้าก็โอนแล้ว ส่วนมากปั๊มเจ๊อะทุกอย่างที่เจ๊บอกว่าร้านเจ้โหดโอนก่อนส่งเท่านั้นเนี่ย เงินน่ะโอนปุ๊บเจ๊ได้ปั๊บส่งของให้ทุกคนเลยมีไหมคะ ใครไปคอมเมนต์ว่าร้านเจ้โหดไม่ส่งของไม่ได้ของไม่มีใครกล้าด้วย <laughs> ไม่มีแล้วถ้าใครคอมเมนต์ลองไปอ่านใต้คอมเมนต์เลย ไม่มีมีแต่คนอวยพรให้ดีๆ ไม่มีใครให้ <laughs> อะไรไปทั่วนะคะ เราทำดีได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ ผลลัพธ์เราออกมาดี อันนี้พี่เจี๊ยบโอนมาแล้วรอบที่2นะคะ แกซื้อปั๊มรอบแรกแกรู้สึกว่าจะเอาหน้า8เพลา6เมตร รอบนี้แกมาเอาเพลา8นิ้วเพลา10เมตรรุ่นใหม่เดี๋ยวจะให้ดู นะเห็นไหมคะ อันนี้พี่เจี๊ยบนี่ ตัวนี้แกเอา8นิ้ว แล้วก็พี่คนนี้ขอหมายเลขบัญชีเอา6นิ้ว เพลา10เมตรเนี่ยค่ะรายการสินค้าเจ๊นะคะ ก็ไม่ได้ขี้โม้ค่ะ เป็นคนจริงไม่อิงนิยายนะคะ พูดจริงทำจริง เดี๋ยวถ้าสินค้าตัว8นิ้วเนี่ยมาใหม่ จำไว้ว่า1มีโปรโมชั่น2เจ๊จะทำ ข่วง อะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังแล้วกัน วันนี้ก็มาออกสื่อให้ดูหน้าตากันนะคะว่าเจ้โหดตัวจริงหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้ามาหน้าร้านก็อย่าตกใจ ใน YouTube เหรอในวิดีโอนี้มันอาจจะแอปหน้าสวยหน้าใสมั้งเนี่ยมีไหมหรือคล้ายๆตัวจริง ถ้ามาหน้าร้านลูกค้าก็เจอตัวจริงอย่าวิ่งหนีนะ <laughs> เจอตัวจริงอย่าวิ่งหนีโอเค เดี๋ยวเจ๊ทำงานก่อนมาแนะนำนะคะปั๊มอนาคอนด้า อนาคตจะมีหน้าใหม่หน้าใหม่นะไม่หน้าใหญ่หน้าใหม่กว่านี้ และจะมีเพลา เล็กๆน่ารักน่ารักเข้ามาอีก น่าจะประมาณช่วงสงกรานต์ได้นะคะ โปรดติดตามรับชมรับฟัง ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยค่ะ มีทั้งช่อง YouTube นะคะ ถ้าใครจะซื้อของก็แอดไลน์หรือทักเพจนะคะ เพจร้านอย่าไปซีเรียสว่าคนติดตามน้อย เพราะว่าโดนปิดบ่อยๆนะคะ ไม่รู้ใครไปกดสเปมเพจเจ๊นะคะ แล้วก็ Facebook ก็คือเจ้โหดการเกษตรเลย เฮ้ย เจ้โหดตัวแม่ ถ้าเพจเนี่ยคือเจ้โหดการเกษตร ถ้าเพจเจ้โหดการเกษตร ถ้า Facebook เนี่ยจะเป็นเจ้โหดตัวแม่ เพื่อนเต็ม5คน เพื่อนเต็ม 5,000 คนแล้ว ถ้าส่งข้อความมันจะไม่เด้ง กรุณาข้อความเนี่ยต้องไปส่งที่เพจเจ้โหดการเกษตรนะคะ หรือแอดไลน์เบอร์โทรเจ๊10ตัวเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ เมาส์มอยพอได้หายคันปากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ